สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเราก็ขึ้นแต่ดำนาเนาะสิเฮ็ดของอยู่ของกินกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องอันนี้คือ หม้อ นึ่งผัก ผักแป้งนัวเนาะพี่น้องเว้อ นี่สิกินกับแจ่วปลาทะละสุก มื้อนี้แม่ยายป๊อกเอาซี้นให้มาม่าเพี้ยคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> เมนูเก่า
ขัวแล้วมันยังไหวนั่นเลย
นี่เนาะพี่น้องแม่ยายป๊อกเอาซี้นให้คั่วเอาบ่
อืม
กะซ่ามาก็ใช้งานดูจนบุ้มเนาะพี่น้อง <laughs> ใช้งานมันดู นี่
เออตัวบบุ่มก็มีอยู่
เอ
เห็นว่ากันนะ
ตั้งบ่แม่นรุ่นตั้งแต่เฮาทันละเกิดบ่กะซ้ำใบนี้นะแม่ย่า กะซ้ำเนาะตอนนี้บ่แม่นแต่เฮาทันละเกิดพุ่นบ่
ถ้าเขาพ่อเป็นบ่าวเพิ่น
นี่เนาะพี่น้อง ซี้นแม่ยายป๊อกเพิ่นมาให้คั่วเอาก็ได้ลูกไอ้เนี่ยมันสุกไว้อะ เจ้าบ่อยากเฮ็ดมาเพียกอะ ขาคิงก็มีนั่นแหละแต่เจ้าได้เฮาคั่วสำบายกว่าได้สำหรับเฮา นี่เนาะพี่น้อง
ซอยตอนหน่อยแล้วไปขัวจังมาลาบนั่นได้ในนั้นเลยว่ะอืม
ซอย เออแนวนั้นก็ได้เฮ็ดสุกโยย้อนว่าอยากดิบซุจ้ะ
เฮ็ดสุก ดิบเลยสิมันบ่สด
ซี้นมันก็งามอยู่
งามจ้ะ
นี่ กินซี้นคุมื้อบ่กินซี้นก็กินไก่กินไก่ดูไก่ปีกจะสิออกปีกจะสิซบแหลม <laughs> ฮะ เออกินอยู่ใส่อันนั้นผักยอดผักมาหาอันนี้แม่ย่าหน่อไม้ส้ม
กินอยู่เพราะนั้นมันสุกว่าสิแม่ แล้วมันดิบมันกิน
<laughs> เอามาสุกน่ะกินอยู่แม่ย่า นี่เนาะพี่น้อง ว่า ซื้อแต่มื้อตลาดนัดพู้นจักละซื้อ
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดเทื่อหรอก
สีงามอยู่เนาะพี่น้อง
บ่อยากเข้าพู้นแหละ
สามมื้อสี่มื้อสามมื้อเนาะ
พออยู่สิมันบ่มีเอ็นบ่นะ
อ่า เบียแทงเข้างัวพุ่นเนี่ย
แทงปลา
แทงปลา
โอ้ยเว้าไปคนละแทงเลย
อยู่
อืม
อยู่กับพญานะใส่เบ็ดอย่างเดียวพญาอิน แล้วใส่เบ็ดไว้อยากไปกู้อยากไปกู้แล้วตะกี้นะ
น้ำหมางนี่ซ้ำสิกินแล้ว
อ่า ให้เฮากู้พญาให้เฮากู้แล้ว นี่เนาะพี่น้องสีงามงาม นี่ อ่า เอาไปขัวซะก่อนเนาะพี่น้อง สิมาลาบสิมามาเปียก็ได้ เฮ็ดสุกเนาะบ่เฮ็ดดิบเหมือน
บ่บ่บ่มันโพดบ่แม่
ปลา นี่เนาะ เฮาว่าสิเอาหน่อไม้ต้มมาอยู่เฮาขี้คร้านถือมื้อซะมันหลายแนว มันไกลเด้อพี่น้องจอดรถไว้อั่นอยู่พู้นย่างมาส่ำย่างแต่นา
มื้ออื่นนั่นขี่มาฮอดเที่ยง
เจ้านะเจ้าเข้าทางนั้นได้อีพ่อว่ะ ทางสวนมันประสานี่โค้งมาเฮาย้านเป็นหนองในนานั่นมันต่อกัน ในนาลาวเด้มันขี่ยาก เฮาสิย่างลัดคือเก่าดอกค่ะ นี่
นี่ก็รถจอดรถไว้ตากแดดน่ะก็รถ
เอองั้นเจ้ามีเครื่องเจ้าขี่มาฮอดเถียงแล้วแหละ เฮาตากแดดคือกันแหล้วรถเฮา เฮาซุบไปซื่อในเถียงเขาเจ้ารถมันหลายคัน
เอาเขาจักแล้วเอาเขามาตารางเที่ยงอีตาสิพานี่โตเที่ยงมีน้ำสาง
รถเต็มอยู่ในหั้นเฮามา
เต็มแล้วเอามา
เออ เฮาก็มาสวยคือกัน
มาคงยัง
ลงมาทางลุ่มพี่น้อง ผักแป้งนัวเนาะ สุกแล้วต้มยาสามอย่างน่ะ
ต้มปลาแจว
ต้มปลาแจ่วใส่ปลาจ้ะ
นี่นี่เด็กเขีย
จ้ะ
เด็ก
ไผด้วยด้วย ปลาคอเด้อพี่น้อง
แจวหรือสิแกงเอาวะไหม
ผักแป้งนัวอีพอและหมักหลัวจนปลูกให้ได้หนาเฮือนเห็นอยู่บ่
กินแท้มันนัว
จนปลูก โอ้ยใส่แป้งนัวคือเก่าผักแป้งนัวเห็นว่ากว่าเฮ็ดกินเฮาแฮงใส่หลายกับอีแม่น่ะ ก็ เอฟ ซี ว่ารสแป้งนัวขว่ำ ค่ะค่ะอีแหลกอีแม่เฮ็ดกินน่ะรสแป้งนัวขว่ำโลดบ่ว่าสิขัวหรือสิตำ นี่เนาะพี่น้อง บ่เปื่อยโพด เหาะได้มั้ยบ่มีผา นี่ สิต้ม
แกงอ่ะบ่ป้านั่นหรือสิแจว เว้าไหม
ยกคำมีลวกผักกะแจ่วอ้าวมั้ย ต้มใส่ใบมะขามอ่อนเนาะแจ่วเอาไหมเนี่ย
อืม
แจ่วเอามันมีลวกผักแป้งนัวประมาณน่ะ
อืม เจียวก็ได้หม้ออยากก็ลงมาคั่วก็ได้เด้อเด้เด้ไผ่อันเออเคี่ยงเสีย
ใส่ปลาแดกลงไปเนาะพี่น้อง
อ่า
จะใส่เบิดตอนบ่เนี่ย
ใช้ไว้ตอนแล้วต้มมันแล้วก็หินเอา
นี่โอ้ยสิกินหลายเนี่ยมีทั้งหอยทั้งปลาทั้งสีนะพี่น้อง
เบิดก็
เขาว่าจะเอากระปุ่นแห้งมาลวกตำสู่จะกิน
อันเด้กระปุกแห้งนะลวกโล
อ่ะ ลืม โอ้
กาแฟก็มี
ท่านละกินข้าวไอ้เจ๊จักสิกินข้าวจักจะกินอันใดก่อน <laughs> หลายแนวกินแท้พี่น้องหอยหน้าหอยขี้กระต่ายหลายแนวเด้อของกินอ่ะพี่น้องปรุงหม้อต้มปลาก่อนขวดสีเนาะจะว่าสิขึ้นไปปรุงอยู่เทิงปลาพี่น้องเอาแบบสำราญบ่
อ่ะสำลาแล้วเห็ดไอ้เห็ดดิชุกแหละเห็ดพอดีสำลาโล
อยู่เทิงก็พออยู่เทิงเด้อพี่น้อง <laughs> ทางนี้เป็นมือกลองอย่างเดียวเด้อหลายคนเฮ็ดกินเนาะพี่น้องอยู่เทิงก็เสียงต่ำโป๊กๆเป๊กๆอ่ะอันนั้นขัวปรุงหม้อต้มปลาก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าสิขัวซี้นขึ้นไปปรุงอยู่เทิงเนาะสิเพิ่นสิเฮ็ด
อืม
มาเพียเฮ็ดสุกน่ะพี่น้อง
เห็ดชุกบ่แม่นเห็ดปลาเพียที่
เดี๋ยวอันนี้สิต้มสิต้มปลาแจ่วนี่ไฟมันแห้งรวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องหม้อโพดเลยเนาะพี่น้องสิเอาปลาลงอันนี้คือแบบล้างเรียบร้อยเนาะใส่ถังไว้ซื่อป๊าบเนี่ยพี่น้อง <laughs> ปลาคอ
เด้อเด้อยันบ่น่ะอย่ามันดิ่นถิ่มลงโลกอ่ะ
เอ้ามันคือตายแล้วบ่แม่นดอก
จังว่าแหละ
<laughs> ว้าพี่น้อง <laughs> คือว่าจะคือว่ามันตายแล้วมาจับมันคือบ่ดีนะนี่ต้มปลาคอเด้อจ้ะอันนี้คือสมป่านะพี่น้องสมหมูบ่เนี่ย
ปลาปลา
สมป่าบ่
สมป้า
อ๋อปีกอีกได้พี่น้องแฉลอยู่แต่เต่าได้กับยายอยู่ลุมส่วนอาเฮ็ดกินอยู่เทิงพี่น้องได้แล้วบ่ไอ้ทางลุมก็สิมีกองฟืนนะพี่น้องไว้ดังไฟเฮ็ดกินเฮาเนาะลุงเย็นสิไปอีกแล้วบ่เจ้านะลุงเย็น
ไปเย็นกินข้าวได้
บ่ อยู่สิกินข้าวไอ้สิลงไปหางัวอีกอยู่
โอ้
ยังดูแท้
นี่
ขึ้นมาทั้งเทิงพี่น้องป้าเรียบร้อยเด้อเทิงน่ะมาเพียเนาะเบิ่งดูพี่น้องสมว่ามาเพีย <laughs> นะเพียเครื่องถ้วย
เดี๋ยวเสียดายนะ
<laughs> เสียดายพี่อะแล้วก็มีปีพร้อมเนาะพี่น้องเฮ็ดหน้าเบิดปีมีปีพร้อมนี่ <laughs> มะเขือนี่เนาะโอ้อยู่ไฮ่อยู่นาก็กินแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยกินไปตามมีตามเกิด
โอ้ย
กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน ป้าหน้าตาสุกเด้อพี่น้อง นี่
เฮ็ดสุกมื้อนี้
กินมื้ออยู่ไร่อยู่นาก็กินแต่ไก่กับซี้น <laughs> บางมื้อก็สิออกปีก <laughs> บางมื้อก็สิหน้าแดงคือซี้นแหละ มีปีพร้อมพี่น้องพอดีเข้ากันเลยเนาะ
ผักอันนั้น
ผัก
คันอยากก็ไปเก็บ
ใบมะกอกนะ
ใบอันม่วงหิมพานต์
เออใบมะม่วงหิมพานต์
โอ้ยกินกับหลาบมันสิเป็นตะกี้
อีพอแล้วเรามากินกับก้อยปลาใบมะม่วงหิมพานต์มักคือหยังนี่
ปล่อยป่า
ก็เอามาเกาะอีกอยู่ในเรือนเด้ถ้าละเฮ็ดเพียงกินยังสิ
มือหนาพุ่นละ
ต้มปลาก็มาพอดีเนาะพี่น้องสุกอันนี้เฮาสิแจ่วเนาะกินกับ
นั่น
ลวกอัน
พระคือเขานั่น
ผักอันแป้งนัวเฮ้ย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 
ลวกข้าวปุ้นข้าวปิ้
เฮ้ย อะไรวะ แกมันเหาะเนี่ยพี่น้อง
อยากมาเอา
นี่พี่น้องต้มขึ้นมาแล้วก็แล่เอาเนื้อมันเนาะมาตำ
แก้วพวน จักมะเขือบ่จักปีเจ๊พักตัวน่ะ
อืม
อันนี้ผัก
กันแท้
ผักหอมนั่นเด้
บ่ได้พักมากินนี่
ผักหอม ก็ซอยใส่เรียบร้อยแล้ว
ผักลวกนะ
อืม
อาลุยได้แล้วขึ้นมา
เอาถ้วยมานั่งใส่
อ่ะ เด้พี่น้องผักแป้งนัว
อันนี้
ผักแป้งนัวเด้อจ้าเด้อ
เอามาสอง
เร็วเร็วเด้อ เห็นงัวอยู่หันบ่
<laughs> เพิ่นไปหางัวเพิ่นว่าลุงเย็นน่ะ
อืม
ดูแห้งนี่เนาะงอนจนเคี้ยวหมวกก็บ่ใส่แดดๆน่ะ
หลบชายแล้วเนาะ
พี่น้อง
เอามานางว่าเอาอันนั้นก็ได้
ใส่พริกป่นลงนำไปแล้ว
อืม
เขาถูกพายเขาเลยเขาเห็นแล้ว
ตำเนาะพี่น้อง อ่ะแบ่งเฮ็ดสองถ้วยเนาะ มันจั่งถึงกัน
โยหลายมือ
ค่ะ
แบ่งแล้วเขาว่าสิแบ่งมาให้ผัดขี้ขานอะไรแมงวัน
เอองุ้มไว้ซะก่อนเดี๋ยวเราสิกินนำกัน
แมงวันกระเดาะโค
โจงขึ้นมานั่ง
ข้าวคั่วอีแม่เลาก็เอาให้อยู่ได้ในถุง
เออเห็นอยู่เด้
อ่ะ
นี่ต้องเฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยป่นปลา
อ้าว ถ้าอยากถ้าอยากบ่เปลืองใส่เผ็ดๆเค็มๆ <laughs> แม่ย่าเลามักอยู่ดอกแม่ย่า
อืม
แม่ย่าเลาต้มเกลือเลามักกินเผ็ดกินเค็มเดะแม่ย่า
อ่ะ นี่เมื่อวาน กินเมื่อวานก็กินผู้เดียว
นี่
แต่บ่กินน้ำหมู
นี่ ตะกินละบาดนี่ป่นปลานี่หน้าตามันออกมานี่แซ่บอร่อยเลย
โจงขึ้นมาเถอะ
แซ่บอร่อยบ่
กินกับผักแป้งนัวโอ้ยบ่ได้ใส่ดอกแป้งนัวน่ะกินกับผักแป้งนัวอยู่
ใส่เกลือ <laughs> เฮานะเห็นรสแป้งนัวขวำใส่แล้วเฮานะ โจมเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนี่ลืมสิแหละลืมใส่
มาเด้อมาเด้อแม่ นี่เนาะพี่น้องเมนูเฮาคือป่นปลาตัวนี้นะอันนี้กัน มาเพียเนาะพี่น้องซีนงัวแล้วก็ส้มปลาเนาะ กับผักแป้งนัว
เด้อมา
เขียเด้
มะเขือนี่ <laughs> แล้วก็ปีเนาะพี่น้องเฮ็ดนาเบิดปี
โคกจังไปแบ่งไปได้
<laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แก้วป่า
<laughs> กินข้าวเที่ยง ของกินหลายแนวเนาะจนเลือกกินบ่ถูกเด้อพี่น้อง
ต้องกินหลายอย่าง
ลุยเด้อพี่น้อง <laughs>
โดน
มาเด้อมาเด้อหาแนวกินน่ะ
อืม เลือกกินฮอดบ่ถูกหลายแนวโพดของกินก็ได้
ยังเหลือ
พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็พากันพักผ่อนเอาแรงไว้ดำนาแลงเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิพาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแหล้วเนาะพี่น้องมาดำนาช่วยแม่ย่าเนาะ นาสะแหลแล้วก็ยังแม่ย่าเนาะเพราะว่าแม่ย่าก็ไปช่วยเนาะ พาอยู่แต่ไร่แต่นาเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ก็อยู่แต่ไร่แต่นาแหละยามนี้เนาะพี่น้อง จักหน่อยก็ยามหน่อไม้ออกก็สิพาหาแต่หน่อไม้กับแม่ใหญ่ปอกเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแหล่ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สบายดี